ครับสวัสดีครับผมร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ จำหน่ายรถไถเล็กเก่าบ้านเก่าไทยเก่าญี่ปุ่นและคูโบต้าบ้านเรานะครับรับจัดหาอะไหล่ ถอดรถไถเล็กทุกรุ่นนะครับทุกยี่ห้อนะครับ และรับซื้อรถไถเก่าบ้าน เก่าไทยเก่าคูโบต้าบ้านเรานะครับรับรับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อ และอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกรุ่น ทุกยี่ห้อนะครับมาวันนี้ก็มาดู ลุงตู้นะครับถอดเครื่อง บี หกพัน นะครับ พอดีลูกค้าได้จองครับรถตั้งคันเราก็ตัด เป็นอะไหล่เลยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับเรายินดี ให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำ และยินดี ถอดเป็นอะไหล่ทุกคันนะครับถ้าราคาได้นะครับเรายินดีถอดเลยครับ ก็เผื่อท่านใดมีรถไถอยู่แล้วต้องการอะไหล่ตัวไหนลองทักหาผมนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด นะครับรับจัดหาอะไหล่ทุกรุ่นนะครับของรถไถเล็กนะครับรับตีเทิร์นแลกเปลี่ยน รถไถทุกรุ่นด้วยครับ ถ้าใครมี รถไถครึ่งท่อนค่อนท่อน ก็ยินดีรับซื้อนะครับ ทุกอย่างทุกระบบ อยู่ที่เดียวกันหมดครับที่นี่เชียงกงรถไถเล็กด่านขุนทดนะครับฝากติดตาม Facebook Sarot Thodsaporn ด้วยนะครับและ ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า และเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับขอบคุณครับ